สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ 12 เรื่องราวประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดปีเถาะนะคะ ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองเรื่องที่น่ายินดีนะคะ 12 เรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ 12 เรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรื่องที่1ราชสีห์นะคะ สง่างามผ่าเผยอย่างราชสีห์นะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคนเกิดปีเถาะเนี่ย น่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเดือนนี้นะคะ ว่าเฮ้ยมันจะไปยังไง มันจะเป็นแบบไหนนะคะ มีความวิตกกังวลอะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณอย่าวิตกกังวลนะคะ ไม่ว่ามีอะไรเข้ามาหรือคุณจะมีเกณฑ์ได้งานใหญ่หรือได้เดินทางต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรมาในช่วงนี้นะคะ ให้คุณคว้าเอาไว้ ให้คุณ คือมันมีความเสี่ยงก็จริงอะแต่คุณเป็นคนเก่งนะคะ ไพ่ราชสีห์เนี่ยเขาเก่งมากนะคะ เป็นคนมั่นใจ ขอให้คุณมั่นใจนะคะ มันก็มีความเสี่ยงอยู่ แค่คุณมั่นใจแล้วทำนะคะ ทุกอย่างด้วยความมีสติ มีปัญญา แค่ไม่ก้าวพลาดนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีมาก โอ้โห ไพ่จริงๆ ไพ่ใบนี้ดีมากนะคะ พญาราชสีห์เลยนะคะ คนที่มีความมั่นใจ คนที่เป็นผู้นำนะ ไพ่ดีมาก คุณจะมี power มีพลัง <laughs> ไพ่ใบที่2 เรื่องที่2นะคะ การเงิน มันจะต้องมีบางอย่าง คุณจะต้องนึกถึงหรือต้องการกำลังจะลงทุนกับเงินก้อนใหญ่หรือทำบางอย่างนะคะ เนี่ยไพ่การเงิน เงินคุณไม่ขาดนะคะ ไพ่การเงินการดี แต่คุณกำลังมองถึงการลงทุนที่แบบเพื่อเห็นผลประโยชน์อะเพราะฉะนั้นอย่าก้าวพลาดนะคะ คิดดีๆ ไตร่ตรองดีๆนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีมากนะคะ คือลงทุนแล้วมันดีมากอะแต่ก็มีอีกในหนึ่งนะคะ บางคนอยากจะแบบอยากจะเกษียณอยากมีเงินก้อนใหญ่และอยากเกษียณ <laughs> ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เรื่องที่3นะคะ เรื่องที่3นางสีดานะคะเนี่ยนางสีดา โอ๊ย เมื่อกี้บอกว่าอยากเกษียณ ไพ่นางสีดาอยากนั่งนิ่งๆอยู่บ้านแล้วอะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องหลักฐานบ้านช่องนะ อาจจะนิ่งๆนะคะ เรื่อยๆ มีความสุขอยู่บ้านแล้วสบายใจ อยากปลีกวิเวกอยากอยู่บ้านนะคะ เป็นคนชอบอยู่บ้านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่บ้านเงียบๆ อย่ามีใครมายุ่ง อย่ามารบกวนฉันนะ <laughs> ทีนี้เรื่องที่4นะคะ เรื่องที่4 เทพจันทร์นะคะ ต พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เทพจันทร์พ่อแม่ญาติพี่น้องอาจจะมีความสับสนให้กันวุ่นวายสับสน วุ่นวายใจเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันมีแค่ความสับสนน่ะอาจจะมีบางทีอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีสลับกันไปกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เหมือนอารมณ์ผู้หญิงอะมีเรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆก็อารมณ์ปี๊ดขึ้นมา บางทีก็หายละอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ในประมาณนี้ในเดือนกุมภาพันธ์กับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เรื่องที่5เรื่องที่5นะคะพญาครุฑกับนางกากีนะคะ เรื่องที่5เนี่ยบุตรบริวารนะคะ คุณอาจจะต้องช่วยเหลือบริวารบุตรบริวารนะคะ อาจจะมีใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็เป็นได้นะคะ โดยเฉพาะเพื่อนฝูง บริวารรอบข้างของคุณนะคะ หรือแม้แต่คุณอาจจะมีคนที่แบบ แอบชอบ บริวารคนรอบข้างเพื่อนอะไรเงี้ยเฮ้ยแอบชอบเราอยู่ มีคนแอบชอบนะคะ <laughs> คนโสดนะคะมีคนแอบชอบ ไพ่ใบที่7 6นะคะไพ่ใบที่6พระขันธกุมารนะคะ คนที่มาแอบชอบเนี่ยเด็กแน่เลยตกอุปสรรคนะคะไม่ชอบเด็กอะ <laughs> คนปีเถาะคะคุณอาจจะไม่ชอบเด็กคุณอาจจะชอบผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าคนที่มาแอบชอบเนี่ยจะเป็นเด็กก็เป็นได้นะ อุปสรรคของคุณคือเรื่องอะไรที่แบบกับคนอายุน้อยกว่าคนที่เป็นเด็กกว่านะคะจะมาเป็นอุปสรรคหรือเด็กๆหรือเด็กจริงๆก็ได้นะมาเป็นอุปสรรคของคุณในการที่จะ ทำอะไรบางอย่างนะคะเหมือนมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องมีเด็กเข้ามาเป็นอุปสรรคในการที่คุณอยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เป็นได้เหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดู <laughs> เรื่องที่7นะคะใครไม่ชอบเด็กอ่ะ เรื่องที่7พระพรหมฤาษีพระพรหมฤาษีเอาละอยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว ชาวปีเถาะคะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักนะคะแต่คุณกลับอยากอยู่คนเดียวนะ หรือในใครบางคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคุณก็อยากปลีกวิเวกนะ เบื่อกับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้ความรักเดือนแห่งความรักแม่หมอจะเปิดเพิ่มให้ในท้ายวิดีโอนะคะทีนี้เรามาดู โมลาเรื่อง โรคภัยนะคะโรคภัยนะคะเรื่องที่8โรคภัยตกโมลานี่ระมัดระวังนะคะสุขภาพเนี่ยระมัดระวัง การเจ็บป่วยที่จะต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดอุบัติเหตุนะคะหรือเกี่ยวกับช่องท้องหลังก็เป็นได้นะคะระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังสุขภาพระมัดระวังอุบัติเหตุให้เยอะๆเลยในเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะ และอย่าให้ใครยืมเงินนะคะไม่ได้คืนนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะทีนี้เรามาดู เรื่องที่ 9 เรื่องที่ 9 ความสุขความสมหวัง คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยากมีชีวิตใหม่แล้วนะคะ มันเบื่อกับชีวิตที่ผ่านมาแล้วอะในบางคนนี่ขอเดินแล้วขอไปแล้วขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ และนั่นคือความสุขของคุณนะคะ นี่คือความสุขความสมหวังนะคะ คุณจะมีเกณฑ์เดินทาง เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ต่อเลยนะคะ เรื่องที่ 10 เรื่องที่ 10 การงานนะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางนะคะคำพูดคำจามา ซึ่งการงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือในใครบางคนนะคะ คุณอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรืองานที่คุณแบบเฮ้ยคิดไว้นานแล้ว แล้วก็เป็นงานใหญ่งานช้างด้วยนะ อันนี้เนี่ย ถ้าดูจากไพ่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะ เริ่มต้นงานนั้นๆที่คุณคิดไว้นานแล้ว และจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ก็นี่คือไพ่การงานนะคะ เกณฑ์เดินทางค่อนข้างสูงนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เกิดปีเถาะนะคะ เรื่องที่ 11 นะคะ ว้าว ชื่อเสียงลาภยศดีมากนะคะ ชื่อเสียงลาภยศดีมาก แม่หมอลิ้นพันเลย พระแม่ลักษมีนะคะ โอ้โห ช่วงนี้นะคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เดินทางแล้วจะนำมาซึ่งการเงินโชคลาภนะคะ รวมทั้งความรักด้วยเหมือนกันนะคะ เดินทางแล้วคุณจะเจอความรักที่ดี เดินทางแล้วคุณจะมีเงิน ได้เงินได้ชื่อเสียง มีแต่คนชื่นชอบ เสน่ห์ของคุณนำมาซึ่งชื่อเสียงและเงินทองนะคะ ว้าว ชื่อเสียงลาภยศดีมากนะ พระแม่ลักษมีเลย ช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์ ไพ่ สรุปเรื่องที่ 12 นะคะ สรุปจะเป็นอย่างไร โอ้โห ราหู ไพ่ราหูไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่นี้ขึ้นมาเตือนนะคะ อันดับแรกขอเตือนก่อนนะคะ ช่วงนี้เนี่ย อาจจะเป็นช่วงของการ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ ปัญหารุมเร้าหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเรื่องเงินนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ และเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เอาจริง3เรื่องเลยเด่นๆนะคะ แต่ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับเทาๆ หรือคุณอยู่ ในแสงอะอยู่ในแสงในที่นี้หมายถึงพวกสื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆ หรืออะไรที่เทาๆ งานโรงแรมร้านอาหาร พวกนั้นน่ะมันจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ คุณจะได้เงินมาจากทางนั้น หรือใครที่คิดไว้ลงทุนเกี่ยวกับงานอะไรเทาๆ งานที่เกี่ยวกับราหู งานที่เกี่ยวกับชื่อเสียง ในแสงใน ในสื่อออนไลน์เนี่ยคุณจะดังมากคุณจะดีมากนะคะ แล้วก็นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญ สวดมนต์นะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วชีวิตคุณก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีนะคะมันเข้าทางธรรมจะดีมากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็ทั้งหมดนี้คือ12เรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นะคะทีนี้เรามาดู ความรักกันนะคะความรักเนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแบบอยากอยู่คนเดียวเบื่อแล้วกับความสัมพันธ์นะคะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่และคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยอาจจะ ไม่อยากมองความรักอยากจะเข้าทางธรรมคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาด้วยคุณมีเสน่ห์นะคะคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่จากการเดินทางเจอคู่ชาวต่างชาตินะคะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะเปิดไพ่เพิ่มให้3ใบนะคะจะมาดูว่าไพ่พรหมญาณจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกุมภาพันธ์ขอ3ใบนะคะใบที่1เมขลากรามสูรนะคะ ใบที่2ไพ่ไฟนะคะ และไพ่ใบที่3นะคะพระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ไพ่3ใบนี้นะคะท่านแนะนำว่าอย่าใจร้อนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจะโสดจะมีคู่หรือ จะ ไม่แน่ใจยังไงก็แล้วแต่นะคะให้ใจเย็นๆนะคะปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะให้นึกถึงครอบครัวให้มากๆนะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะนี่คือ12เรื่องราวในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสวัสดีค่ะ